ครับพบกับผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้าหรือช่างมาร์คนะครับ วันนี้ก็คือลูกค้ามาเปลี่ยนแบตนะครับ แล้วก็เปลี่ยน blower ของ Honda City นะครับ แล้วทีนี้รถรุ่นใหม่ๆนี่หรือรุ่นเก่าอย่าง Honda City นี่ก็คือเอานี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณถอดขั้วแบตออกแล้วในขณะที่รถดับเครื่อง นาฬิกาหน้าปัดนี่มันก็คือจะเซตใหม่นะครับ ก็คือต้องได้ตั้งใหม่เซตใหม่นะครับวิธีตั้งง่าย ๆนะครับ ดูนะครับ ที่ตั้งง่าย ๆเลย ตั้งนาฬิกาใหม่นะครับทีแรกลูก ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็คือกดไปที่เมนูนะครับ ปั๊บพอกดไปที่เมนูปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ อ่า เอาใหม่นะครับเดี๋ยวนะครับ ทีแรกเป็นแบบนี้ มันจะกระพริบใช่ไหมครับ ถ้าถอดแบตออกแล้ว มันจะกระพริบ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะกระพริบปุ๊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 บอืมก็คือตั้งใหม่เซตใหม่ก็คือ กดไปที่เมนูตัวนี้ กดไป ปั๊บ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ เวลาเท่าไหร่ ลูก ท่านผู้ชมก็หมุนได้เลยครับ เห็นไหมเนี่ย หมุนไปเลย หมุนไปเลย อ่า ตอนนี้สิบสี่ใช่ไหมครับ หมุนไป พอได้แล้วปุ๊บ กดตรงกลางนี่หนึ่งครั้งนะครับ ปั๊บ ก็จะมาที่นาที อ่า พอนาทีแล้วก็ก็หมุนไปเลย ตอนนี้กี่นาทีกี่อะไรละแต่ชั่วโมงได้ละ หมุนไป นี่เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ บ่ายสองยี่สิบเจ็ดเอาผมใส่ยี่แปด พอได้แล้วนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ได้แล้ว กดตัวกลางอีก ปึ๊บ นะ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถ้าถอดขั้วแบตออกแล้วมันก็ต้องได้ตั้ง เวลาใหม่ อย่าง เอฟ ดี ผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว Honda Jazz ก็ทำคลิปลงไปแล้ว แล้วก็นี่จะเป็นรถ Honda City นะครับ ตอนนี้นะผมก็ทำให้ดูวิธีตั้งนาฬิกา แต่ถ้าเป็นพวก Dimension รุ่นเก่าหรือ ซี อาร์ วี รุ่นเก่านี่จะมีโค้ดนะครับ ที่วิทยุ ต้องใส่โค้ดตัวนี้ หรือ Honda Jazz ตัวเก่านะครับ รถรุ่นเก่านี่ ต้องมีโค้ดใส่นะครับ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวให้ชมกัน อ่า ถ้าเป็นการตั้งนาฬิกาของรถรุ่นเก่าๆของ Honda ต้องมีโค้ดหนังสือโค้ด อ่า โค้ดตัวนี้มันจะอยู่กับวิทยุนะครับ เพื่อตั้งโค้ด แล้วถึงจะปรับตั้งนาฬิกาได้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ทางช่องมาร์คคนบนฟ้าชีวิตสนุกไม่หยุดค้นหานะครับ หรือช่างมาร์คครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ